มาเลี้ยงวันเกิดที่โรงพยาบาลคนตาบอดทำไมถึงแบบตัดสินใจมาที่นี่อะไรไง
ใช่ค่ะ ก็คือจริงๆอ่ะออมอาจจะเกิดช่วงต้นปีใช่ไหมคะ
อืม
คือเราอ่ะใจคือเราอยากทำบุญคือที่ไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากทำบุญกับเด็กอะไรเงี้ยค่ะแล้วแต่ละที่ในช่วงปีใหม่ทุกคนก็ทำบุญนะก็จองจองคิวกันทุกที่อะไรเงี้ยค่ะก็เลยได้ลงตัวเป็นที่นี่แล้วก็
อืม
โอเคค่ะเพราะว่าเราไม่เคยมามาทำที่นี่เลยแล้วก็แฟนคลับทุกคนก็สะดวกเหมือนกันค่ะ
อันนี้ทำบุญล่วงหน้าก่อนด้วย
ล่วงหน้าก่อนวันเกิดสองวันนะคะจริงๆออมเกิดวันที่เก้าแต่ว่าช่วงเนี่ยเดี๋ยววันนี้เสร็จเราก็ต้องไปถ่ายละครต่างจังหวัดใช่ไหมคะก็เลยถือโอกาสทำบุญล่วงหน้าเลยทั้งแบบเอ่อปีใหม่ด้วยแล้วก็วันเกิดด้วยค่ะ
เออ อืมอย่างเจอเด็กๆแล้วเป็นยังไงบ้างแอบเจอเด็กๆแล้วเป็นยังไงบ้าง
อ่า <laughs> จริงๆยังไม่ไม่ค่อยได้เจอเลยค่ะเพราะเนี่ยเป็นช่วงที่เด็กๆเขาพักอยู่แล้วเดี๋ยวจะมาทานอาหารเราก็รอเลี้ยงอาหารตอนตอนเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆเราก็รู้สึกดีทุกครั้งแหละค่ะที่เราได้มาเหมือนแบ่งปันความสุขแล้วมาแบบเออมอบสิ่งดีๆให้กับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ อืม
ปกติทุกปีเราเลี้ยงที่ไหนอะไรยังไงก่อนเลยใช่ไหมหรือว่าปีนี้เป็นปีแรกเลย
เลี้ยงทุกปีอะค่ะปีที่เราจะเป็นที่บ้านลาดวิถีอะค่ะ
ค่ะ
ใช่ปีนี้ก็ก็ใกล้ๆกัน
แต่ปีนี้ก็แบบมีแฟนคลับมาร่วมด้วย
<laughs> ใช่ค่ะก็มีมีมาจากหลายที่เลยมีฟิลิปปินส์มีฮ่องกงมีจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมจีน อืมรู้สึกว่าต่างประเทศจะเยอะมากกว่าที่จะแบบมาร่วม
<laughs> ก็ก็มีปนๆกันไปคนไทยก็เยอะค่ะทยอยทยอยมาจริงๆนัดนัดเขาไว้เกือบเกือบเที่ยงนี้เราก็แบบเหมือนมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ เออ แล้วอย่างนี้หลังจากนี้ไปจะมีแบบว่าวันเกิดส่วนตัวแบบจัด meeting กับแฟนคลับหรือว่าอะไรอย่างงี้ไหมคะ
อ๋อตอนเนี้ยยังไม่มีแบบยังไม่มีเวลาที่ลงตัวค่ะคือจริงๆเป็นคิวแบบทำงานหมดเลยเราก็เลยยังไม่กล้านัดเพราะว่าเป็นแบบว่าคิวกองถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปาร์ตีอะไร อืม อย่างแฟนคลับมีของขวัญอะไรมาให้เราล่วงหน้าก่อนไหมหรือว่า
ก็ก็ก็มีค่ะยังไม่ได้แกะเลย <laughs> ก็มาเป็นเป็นกล่องอะไรให้ค่ะ
เออแล้วโดยส่วนปีนี้เราอยากได้อะไรเป็นพิเศษเพื่อแบบเป็นของขวัญให้กับตัวเองหลังจากทำงานมัน หนักมากอะไร
คือออมอะเป็นคนแบบอยากได้อะไรออมไม่ค่อยไม่ค่อยรอวันเกิด <laughs> จะ
เออๆก็ซื้อเลย
ซื้อเลยก็เลยแบบยังยังนึกไม่ออกอะไรเงี้ยค่ะก็อยากอยากได้แบบ เขาเรียกอะไร ผลงานดีๆแล้วกันเพราะออมแบบตั้งใจปีนี้ก็ตั้งใจว่าเออจะมีงานอะไรที่เข้ามาแล้วก็อยากให้มันแบบออกมาดีคุ้มค่ากับที่แบบแฟนๆเขารอชมอะไรเงี้ยค่ะ
อืมนะ
แบบนี้จะมีหรือว่าจะไปเลี้ยงที่เขาใหญ่เลย ไหนๆก็วันเกิด
นั่นน่ะสิ
งานที่นั่น
ใช่ก็น่าจะน่าจะมีนะคะน่าจะมีแบบเป็นแบบเล็กๆเลี้ยงเล็กๆกับทีมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ไปไปกองละครอะไร
ไปไปกองของสุนัขภพแต่ว่าวันเกิดออมเหมือนเหมือนว่ามีพี่ๆนักข่าวก็ไปด้วยเหมือนกันนะ
อ๋อ
เห็นเห็นว่าเข้ากองด้วยใช่เห็นว่าเข้ากองอยู่
อ๋อ ก็น่าจะแบบปาร์ตีกอง
ก็น่าจะมีปาร์ตี้เบาๆว่ามีพี่ตู่มีอะไรมา
อา
ถามถึงแฟนคลับวันนี้นิดนึงเดินทาง บินมา
ค่ะ ก็ดีใจค่ะ คือเราก็จำได้ว่าแบบทุกๆปีที่เป็นช่วงวันเกิดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าจัด meeting อะไรเงี้ย ก็แฟนคลับก็จะมามากันเยอะ แต่เรารู้สึกว่า คือเหมือนเราไม่ได้ห่างกันอะประเทศเราแบบใกล้ๆกันอะบางทีเราไม่ต้องแบบขอวีซ่าอะไรด้วย มันก็ง่ายๆใช่ไหมคะ เพียงแค่แบบจัดตารางเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วลงตัวว่าเราอาจจะต้องแบบแจ้งเขาล่วงหน้าเนิ่นๆหน่อยเขาถึงจะเตรียมตัว คือออมแบบชอบเป็นคนแบบกระทันหัน แบบฉุกละหุกมาก <laughs> ก็บอกเขาก็จะแบบเตรียมตัวไม่ทันอะไรเงี้ย แต่ถ้าเราบอกเร็วเขาก็จะมาได้ค่ะ
อา
อย่างคนที่มาวันนี้นี่คือคุ้นหน้ากันหมดเลยไหมส่วนใหญ่
รู้จักหมด
รู้จักหมดอยู่แล้ว บางทีเราอ่าโอเค อาจจะจำชื่อไม่ได้ แต่ว่า จำได้แน่นอนว่ามาจากประเทศอะไร <laughs> ใช่ค่ะ
สุดท้ายอยากฝากอะไรถึงว่าขอบอยากได้อะไรแบบ
อ่า
ขอบคุณแฟนๆที่มาเลย
ค่ะ ก็วันเกิดปีนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ที่มาร่วมทำบุญกับออมนะคะ แล้วก็อยากให้แบบ ให้ให้พรดีๆที่ทุกคนให้ออมอะไรอย่างเงี้ย กลับไปสู่ทุกคนเหมือนกัน ขอให้ทุกคนมีความสุขในปีนี้เหมือนกันนะคะ
อา ๆ เข้าเรื่องเลยแล้วกัน เรื่องที่ล่าสุดเห็นว่าโดนโกงตั๋วเครื่องบินบริษัทหรือว่าอะไรยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ
ออมรายละเอียด
โดนโกงทิ้งทวนปลายปีที่แล้ว
อืม มันคือยังไง คือเรา ซื้อตั๋วไปเที่ยวไหน หรือว่าอะไรยังไง?
ซื้อตั๋วไปเที่ยวนิวยอร์กค่ะ
เออ ๆ
ก็โดนแบบแบบเหมือนเอเจนซี่เขาก็เหมือนแบบโกงตั๋วเครื่องบิน แล้วก็เหมือนไม่ได้เอาเงินไปจองให้เราใช่ไหมคะ
อา
เราก็ต้องเลยเหมือนต้องจอง
ๆๆ อีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่งในเช้าวันที่เราจะเดินทางอะไรเงี้ย
อืมแต่เอเจนซีเดิมหรือว่าเปลี่ยน
คือเราไม่เคยใช้เขา คือเราอ่ะ
อา
เราอ่ะฝากทางผู้จัดการกอล์ฟเขาช่วยประสานงานให้อ่า
อืม
ก็คือโดนทุกคนโดนกันทั่วหน้า
อืม ๆ ๆ ๆ แล้วเป็นไง สูญไปกี่บาทที่แบบว่าโดนไป
ก็หลักแสนละค่ะ หลักแสนอะไรเงี้ย เพราะว่าคือตั๋วเครื่องบินแบบต่างประเทศมันก็แพงอยู่เนาะ พวกไปฝั่งนู้นอะไรเงี้ย
แล้วมีการดำเนินการอะไรแบบฟ้อง เรียกร้องค่าเสียหายไหม?
คือคือก่อนไปก็ไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะว่ากระทันหันมาก พอรู้ปุ๊บต้องบินเลย
อืม เพราะเราต้องไปแล้ว
พอกลับมาปุ๊บอ่ะกลับมาก็คือแบบยัง jet lag อยู่ยังแบบอ่ะต้องไปทำอย่างสิ่งที่เราจะต้องทำต้องไปสวัสดีปีใหม่ผู้ใหญ่หรืออะไรเงี้ย ก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำแล้วพรุ่งเนี่ยเสร็จแล้วก็ต้องไปอีกห้าวัน
อืม ไปเออ
กลับมาก็ไม่รู้จะยังไง แต่ว่าก็เราก็ฝากเรื่องไว้ทางทางผู้จัดการเราให้ช่วยแบบประสานงานต่ออะไรเงี้ยค่ะ
ทางด้านเอเจนซีคนที่แบบไม่จองให้เรา เขามียกหูมาแบบว่า เฮ้ย เคลียร์ มาขอโทษอะไรเราไหมแบบ
แต่คือออมอะไม่ได้ติดต่อเขาโดยตรงตั้งแต่แรกแล้วนะคะเราคือฝากทางผู้จัดการกอล์ฟคือจองให้อะไรเงี้ยค่ะ แต่คือก็หายไปเลยอะค่ะ คือเหมือนเขาก็ ก็หายแบบหายไปเลย หายไปพร้อมเงินเรา
เออ
อันอันนี้เรารู้จักทางนั้นอยู่แล้วใช่ไหม
คือเขาเหมือนใช้งานกันมาเกือบสิบปีแล้วอะค่ะ
อา อืม
ใช่ แต่ก็ไม่รู้คือเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นได้ยังไง
แล้วแบบทางผู้จัดการมีแบบไปคุยให้เราก่อนไหมว่า เออ
โอ้ช่วยเขาก็ช่วยเยอะ เขาก็แบบหัวฟูเลยตอนนี้
แล้วตอนนี้แบบคืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะ แบบว่า
<laughs> คืบหน้าก็คือเหมือนกับว่าหาเขาไม่เจอเลย แล้วก็เรียกว่าไม่คืบ
อา ไม่คืบอีกเหรอ?
<laughs> เรียกว่าไม่คืบ แล้วก็แต่ว่าก็คือเหมือนเหมือนแจ้งความไปแล้วใช่ไหมคะ คือเขาก็ไม่สามารถออกประเทศได้
อ๋อคือตอนนี้เราได้แจ้งความไปแล้วเรียบร้อย
ใช่ไม่สามารถออกจากประเทศได้ ใช่ค่ะ ก็จริงๆไม่ใช่มีแค่เรามีผู้เสียหายอีก เรียกว่าเป็นร้อยคนเลยดีกว่า ค่ะ เป็นร้อยคนเลยอะค่ะ
อือๆ
แต่ว่า
ก็ค่ะตั้งใจอย่างนั้นเพราะว่าออมออมคิดว่าเหตุการณ์แบบนี้มันมีเยอะมากเลยนะมันเคยเกิดมาเยอะมากแต่แบบ ทุกคนก็ไม่ไม่เอาเรื่องแบบก็เฉยๆแล้วกันแบบบางคนแบบเออมันมีอย่างอื่นที่ต้องทำอะไรเงี้ยมันยืดเยื้อแต่เราคิดว่าคือถ้าไม่มีเคสแบบเราเนี่ยคนอื่นจะอาจจะไม่ระวังตัวก็ได้อาจจะเอออยากจะจองที่ไหนรู้สึกว่าตั๋วเครื่องบินมันถูกก็เลยจองอะไรเงี้ยแต่ออมว่าอันเนี้ยเป็นเคสตัวอย่างที่ดีแต่คือตอนเราจองเราก็รู้สึกว่าเอ้ยราคามันก็ไม่ได้แพงกว่าที่อื่นมันดูถูกอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบไว้ใจให้เขาจองจริงๆอืมออมว่าเราจองเองดีกว่าพวกตั๋วเครื่องบินเงี้ยออมเราจองกับสายการบินหรืออะไรที่เราพอใจแล้วจองเองแบบสบายใจดีกว่า
สุดท้ายก็โดนโกง เออ แต่เราหวังตอนนี้แบบจะได้เงินคืนบ้างไหมหรือว่าอะไรบ้างไหมตอนนี้มีแววแบบเราหวังบ้างไหม
ออมว่าแววแบบน้อยมากอ่ะแบบ
น้อยหลีมาก
<laughs> สิบเปอร์เซ็นต์มั้งไม่รู้อ่ะ
ก็ขอให้เป็นเคสตัวอย่างให้ระวัง
ใช่ขอให้เป็นเคสตัวอย่างดีกว่าแล้วให้ให้แบบทุกคนแบบการจะจองตั๋วไปที่ไหนหรืออะไรเงี้ยต้องต้องระมัดระวังด้วยคือให้รู้ว่ามีมิจฉาชีพในลักษณะนี้ดีกว่าว่าเป็นยังไงเอ๊ะรู้สึกว่าเป็นเคสอ่ะปลายปีที่แล้วก็รถหาย
เออใช่
<laughs> ที่คาแคร์
ปีที่แล้วปีชงหรือเปล่า
เฮ้ย ปีแล้วปีชงแต่ปีนี้ไม่ชงนะ
เออ เออก็เรียกว่าดีขึ้น
ถือว่าฟาดเคราะห์แล้วกันค่ะ
นี่ก็ทำบุญแล้วแบบปีนี้เริ่มต้นสิ่งดีใหม่เลย
ใช่ค่ะ
อะอยากไปเที่ยวนิวยอร์กมาเป็นยังไงคะไปกี่วันช่วงปีใหม่เลย
เอ่อไปสองอาทิตย์อะค่ะ
อืมไปกับแก๊งเพื่อน
อือฮึ ไปกับน้องไปกับแก๊งเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือวางแผนไว้แล้วว่าจะไปเคาน์ดาวน์ที่นู่นหรือว่า
ใช่วางแผนไว้แล้วเพราะว่าเราแบบเหมือนไม่เคยไปประเทศที่แบบพ้นแบบโซนเอเชียเลยใช่ไหมคะแล้วก็แบบเอ้ยครั้งนี้ก็ขอไปนิดนึงแล้วก็เออก็โอเคค่ะถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ได้เหมือน เหมือนกับไปใช้ชีวิตที่นู่นลองแบบเออลองขึ้น subway ลองแบบทำอาหารกินเองแบบตื่นขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมก็ก็สนุกดีอะค่ะ
ชาร์จพลังเต็มที่เลยกลับมาลุยงานต่อ
ชาร์จพลังทำกับข้าวนี่แบบ
<chuckles>
น้ำมันกระเด็น
เออ
<laughs>
เดี๋ยวที่นู่นก็ไปเจอกลุ่มกอล์ฟด้วย
ใช่ค่ะ
คือแบบไป ต่างคนต่างไปแล้ว
คือต่างคนต่างไปคือไม่ได้ไปพร้อมกันแต่ว่านัดเจอกันมาจอยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คือต่างคนต่างรู้ว่าต่างคนต่างไปที่นู่น
ใช่คือบังเอิญมาก <laughs> คือแบบเหมือนคุยกันปีใหม่ไปเที่ยวไหนเนี่ยฉันไปนี่นะแบบว่าเฮ้ยไปเหมือนกัน
เออ เออแบบนี้คนมันก็จับจับตามองเพราะก่อนนี้ก็มีข่าวด้วยกันแล้วแบบตอนนี้ทั้งคู่ก็โสดมีโอกาสที่จะแบบว่าเอ้ยพัฒนาไปมากกว่านี้ไหม
โอ้ไม่อะค่ะคือเป็นเพื่อนกันจริงๆแบบเป็นเพื่อนที่แบบอยู่ด้วยแล้วสนุกอะไรเงี้ยอืมมากกว่าค่ะ
เหมือนเราปิดตัวปิดไปเลยหรือเปล่า
มันไม่ก็ไม่ได้ปิดอะไรขนาดนั้นนะคะแต่ว่า
อืม
คือมันไม่มีความรู้สึกแบบอย่างนั้นนะมันเป็นความรู้สึกแบบเพื่อนจริงๆแบบ
อืม
เออเฮฮา อะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าหมดลุ้นกับกอล์ฟนี่คือหมดลุ้น <chuckles>
เป็นเพื่อนกัน
เออแล้วอย่างหนุ่มๆคนอื่นๆนะคะ
<laughs> คนอื่นๆนะคะก็
มีมาจีบแบบว่าเออที่คุยกันอยู่บ้างไหม
ก็ไม่ไม่มีเลยอ่ะเหมือนตอนนี้ไม่ไม่ค่อยได้เจอใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เนี่ยเรารอปีหน้า
เออ
รอปีหน้ารอปีหน้า
มีแบบหมอดูทักอะไรอย่างงี้เจอเนื้อคู่อะไรอย่างงี้บ้างไหม
หมอดูทักตลอดไม่มีคู่
อ้าว <chuckles> เอาอย่างงี้ก็นอยนอยไหมนอย
<laughs> ก็ก็ไม่น้อยค่ะ
เออ
ค่ะ
แต่ถ้ามีหนุ่มมาจีบเราก็แบบเปิดโอกาสเนาะหรือว่ายังไง
ก็ก็เปิดโอกาสถ้าเกิดว่าเออเป็นเป็นคนที่ดีเข้ากับเราได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่อย่างตอนนี้ก็แบบยังไม่พร้อมหรืออะไรยังไง
ยังยังไม่มีมากกว่าใช่
ก็รอ
เราก็ทำทำงานค่ะ
สเปกสูงหรือเปล่าหรือว่าเรื่องเยอะหรือเปล่าหนุ่มมาจีบเยอะแล้ว
<laughs> ไม่สูงหรอกไม่สูงจริง